สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ การใช้คำสั่ง weldment ในการสร้างโต๊ะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดูนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวปิดนี้ไปก่อนนะครับ Don't save ไปนะครับ ไปที่คำสั่งนะครับ new นะครับ เลือก part เลือกโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับไปที่ plane นะครับ ให้เราเลือก plane ที่เราเอ่อก็คือระนาบนะครับ ที่เราที่จะ ต้องการที่จะเขียนนะครับ รูป part ขึ้นนะครับ อันนี้ผมเลือก front plane นะครับ เพื่อนๆจะเลือก top plane ก็ได้นะครับ แต่ของผมเลือก front plane นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็ไปที่คำสั่ง rectangle นะครับ ให้ขนาดไปประมาณ ด้านกว้างอยู่ที่ แปดร้อย นะครับ พอดีผมไปดูคลิปอื่นมา ก็เลยเอา ครับ โอเค แล้วก็อันนี้ พันสี่ร้อย ครับ พันสี่ร้อย นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ กด F นะครับคำ F ที่คีย์บอร์ดนะครับ มันจะซูมมาให้เรานะครับ ต่อไปนะครับ บอกขนาดด้วย Smart Dimension นะครับ Smart Dimension พันสี่ร้อย โอเคไปนะครับ ด้านข้าง แปดร้อย โอเคไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราก็จะขึ้นเป็นเส้นโปรไฟล์ที่มันเป็นแบบ สาม ดี Sketch นะครับ ให้เราเลื่อนมานิดนึงนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Sketch แล้วก็เลือกที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ พอเลือกตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปเลือกที่ Sketch นะครับนะครับ เลือก สาม ดี Sketch นะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการสร้างเส้นโปรไฟล์ขาโต๊ะนะครับ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ ความยาว ก็ไปที่ Line นะครับ เลือกที่ point นี้นะครับ point เอ็กซ์ วาย นี้นะครับ คลิกออกมานะครับ จะเห็นว่ามันมีลูกศรนะครับ แดงๆนะครับเนี่ยครับ ขึ้นกับมาทางนี้ แต่เราจะเขียนเส้นมาทางนี้นะครับ ให้เรากดแท็บที่คีย์บอร์ดนะครับหนึ่งครั้งนะครับหัวลูกศรก็จะเปลี่ยนมาทางนี้นะครับ นะครับ กดลองกดดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เราต้องการทิศทางมาทางนี้ เราก็กดไป อ่า ตัวนี้นะครับ Degree of Freedom ตัวนี้นะครับ มันก็จะเลื่อนมาให้เรา อ่า ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ อ่า ผมคลิกประมาณนี้ก่อนนะครับ select ออก แล้วก็เลื่อนดู โอเค ต่อไปนะครับ ใช้คำสั่งลายเหมือนเดิมครับ สร้างเส้นมานะครับ ลากมาเหมือนเดิม จะเห็นว่ามันทิศทางมันมาทางนี้แล้วนะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ select ไป เลือกลายเหมือนเดิมนะครับ อันนี้แบบ ฝึกหัดสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับ ที่ใช้โปรแกรมอ่า SolidWorks ในการเขียนแบบอย่างง่ายๆนะครับ ก็คลิกออกไป คลิกขวาออก คลิกที่ลายนะครับ เลือกเหมือนเดิม ประมาณ แปดร้อยอ่า โอเค อันนี้เราก็ได้เส้นขาโต๊ะ เส้นโปรไฟล์ขาโต๊ะมาแล้วนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับ ต่อไปให้เราทำการ ทำให้ขาทั้งสี่ขานี้มันเท่ากันนะครับ ก็กด Ctrl ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ เมาส์คลิกที่เส้น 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 นะครับ ก็ไปที่ make equal นะครับ เรียบร้อย ตอนนี้เส้นทุกเส้นจะเท่ากันหมดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็ จะ ทำการบอกขนาดนะครับ บอกขนาด อ่า เดี๋ยวเราเราเราสร้างเส้นก่อนก็ได้นะครับ สร้างเส้นขาโต๊ะ กั้นขาโต๊ะก่อน เข้าไปที่ลายนะครับ เลือกตรงนี้นะครับ ลากมาเลยครับ ให้มัน coincident กับเส้นนี้นะครับ เรียบร้อย select ออกนะครับ ต่อไป ก็สร้างเหมือนกันครับ ฝั่งนี้เหมือนกัน เราก็สร้างไป ถึงจะเห็นว่าลูกศรมันมาทางนี้ก็เราก็กลับไปทางนี้ได้ได้เหมือนกันครับ ทิศทางเดียวกันนะครับ แนวแนวเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ทิศทาง แนว อ่า โอเค select ออกไปนะครับ ต่อไปครับ ทีนี้เราก็มาสร้าง เส้นปิดตรงนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อความแข็งแรงของโต๊ะนะครับ เราจะได้เชื่อม ทีนี้ลูกศรมัน ไปคนละทิศทางนะครับ ให้เรากดคำสั่งแท็บบนคีย์บอร์ดนะครับ แท็บหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเลือกที่ เส้นตรงนี้นะครับ คลิกขวา select ออกนะครับ ก็จะได้เส้นโปรไฟล์ที่เราจะเขียนโต๊ะคร่าวๆแล้วนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราเอาเหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่อง ขนาด สี่สิบคูณสี่สิบคูณสี่นี้ความหนาคูณสี่นะครับ <coughs> มานะครับ เราก็ทำการบอกขนาดไปก่อนนะครับ บอกขนาดให้ขนาดไปก่อน แปดร้อยห้าสิบ ความสูงนะครับ คลิกไป แปด ห้าศูนย์ นะครับ Enter ไป เส้นก็จะยืดออกมา ส่วนตรงนี้เส้นนี้กับเส้นนี้มันยังไม่เป็นเส้นสีดำ โอเคนะครับ ให้เราใช้กด Control นะครับ แล้วก็คลิก คลิกที่เส้นนี้นะครับ แล้วเลือก Equal เหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการนะครับ บอกขนาดเหมือนกันครับ ให้ขาตรงนี้ความสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งสี่ศูนย์ Enter อ่า ได้แล้วครับ ทีนี้ ความสูงมันยังไม่เท่ากัน โอเค เราก็มาบอกฝั่งนี้ด้วยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ความสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ Enter อ่า ได้แล้วครับ ต่อไป select ออกนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าเส้นทุกเส้นนั้นนะครับ fully defined หมดแล้วนะครับ fully defined หมดแล้ว ทีนี้ความเราอยากจะรู้ว่ามันกึ่งกลางไหม เราก็ ใส่ไป ตัวนี้ความกว้างมันน่าจะ สี่ร้อย อ่า โอเค สี่ร้อย สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็น่า สี่ร้อย อ่า โอเค ได้นะครับ ตอนนี้เส้นก็ fully defined แล้วนะครับ ตอนนี้ตรงนี้ fully defined นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราใช้คำสั่ง ออกจากสเก็ตไปก่อนนะครับ ป้าบเรียบร้อย นะครับ สวยงามนะครับ จากนั้นไปที่คำสั่งนะครับ weldment นะครับ ตัวนี้ ของหลายๆท่านหาไม่เจอหรือผู้ที่เริ่มหัดทำใหม่อาจจะหาตัวนี้ไม่เจอไม่ไม่ยากครับ ให้เราทำการ คลิกขวาบนแถบนี้นะครับ แล้วเลือกไปที่แท็บนะครับ แล้วเลื่อนมาที่ เลื่อนมาที่ weldment ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราปิดอยู่นะครับ มันก็จะไม่มี นะครับ เราก็ไปคลิกขวา ที่เมาส์นะครับ แล้วก็เลื่อนมา weldment นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ตัว weldment นี้มานะครับ จากนั้นให้เรานะครับทำการ ใส่ ใส่เหล็กกล่องนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมนะครับ weld welding แปลว่าเชื่อมอยู่แล้วนะครับ เราก็ใส่ไป คลิกที่ structure member นะครับ ก็จะ ดูหน้านี้นะครับ จะขึ้นหน้านี้มานะครับ ปกติมันจะขึ้นมาแค่อัน in นะครับ แต่เราเลือก ไอ เอส โอ นะครับ แล้วก็เลือก square tube นะครับ ตัวนี้ square tube size สี่สิบคูณสี่สิบคูณสี่นะครับ เราก็คลิกเลย จะสังเกตตรงนี้นะครับ ให้สังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นกรุ๊ปๆนะครับ เราสามารถสร้างกรุ๊ปให้กับการทำ weld เว้นได้นะครับ อันดับแรกผมกรุ๊ปแรกนะครับ ผมเลือกที่นี่ก่อนนะครับ ตัวแถบบนก่อน เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นเหล็กกล่องที่ประกบกันแล้วเชื่อมด้านบนแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเอาแนวตั้งสี่อันนี้นะครับ เออเราเราเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราจัดอีกกลุ่มหนึ่งต่างหากนะครับ อ่า new นะครับ เลือกตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เราจะได้ขาโต๊ะมาแล้ว ต่อไปเราก็สร้างกรุ๊ปอีกกรุ๊ปหนึ่งนะครับ ให้เราเลือกที่ ตัวนี้อีกกรุ๊ปหนึ่ง ตรงนี้กรุ๊ปหนึ่งนะครับ ส่วนตัวล่างนี้เดี๋ยวเราให้รวมกับกรุ๊ปนี้ดีกว่านะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็ไปเลือกที่กรุ๊ปที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ให้นี้อยู่ด้วย ได้ไหม ยอมไหมอ๋อไม่ได้ ไม่ได้ไม่เป็นไร เรา new group ใหม่เลยนะครับ new group ใหม่เราก็เลือกนี่เลยน่ะเรียบร้อย แล้วก็โอเคไป เราจะได้โครงสร้างตัวโต๊ะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเซฟไปเลย เดี๋ยวเราจะสร้างไม้กระดานนะครับ มาไม้อัดนะครับ มาปิดทำเป็นโต๊ะทำงานได้นะครับ ก็กดคำสั่งเซฟครับ แล้วก็เดี๋ยวผมสร้างไว้ตรงนี้แล้วกัน จะได้ลบง่ายๆหน่อยในโฟลเดอร์สองแล้วกันนะครับ คลิกเข้าไปเลย ผมจะเซฟตัวนี้เก็บไว้นะครับ ต่อไปเรามาสร้างกระดานนะครับ ก็ไปที่คำสั่ง new นะครับ สร้างไม้อัดนะครับตัวนี้ เหมือนเดิมครับ ผมก็ front view เลือก sketch นะครับ แล้วก็เลือก rectangle นะครับ แล้วก็ลากมาเลยนะครับ ตรงนี้ แปดร้อยสี่ อันนั้นมัน แปดร้อย อันนี้บวกไปเป็น แปดร้อยสี่สิบ เพราะเหล็กกล่องมัน สี่สิบ แบ่งหารสองนะครับ ก็ฝั่งละ ยี่สิบ ก็ แปดร้อยสี่สิบ นะครับ ตัวนี้ แปดร้อยสี่สิบ enter ไปนะครับ ฝั่งหนึ่งก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ enter ไป อันนี้เรากด F ที่คีย์บอร์ดนะครับ อ่า F ก็จะได้มาตรงนี้ แปดร้อยสี่สิบ โอเค ถูกต้อง ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะได้มา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ โอเค ถูกต้องนะครับ
เอ็นไปหา
ครับ โอเค เรียบร้อย ต่อไปนะครับเราก็ทำการ extrude นะครับ extrude ไปที่ เท่าไหร่ดีสามสิบมิล extrude แบบ mid plane ดีกว่านะครับ ก็โอเคไปนะครับตัวนี้ เรียบร้อยเราก็จะได้ไม้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ใส่วัสดุให้มันเหมือนไม้หน่อยนะครับไปที่คำสั่ง Appearance นะครับ คลิกไปเลือกที่ เลือกที่ Organic นะครับ แล้วก็เลือก Wood นะครับที่แปลว่าไม้นะครับ เราก็เลื่อนลงมาเลยเราจะเอาแบบไหนผมจะเอาแบบนี้ก็ดับเบิลคลิกไป ได้หมดเลยนะครับลายไม้ อันนี้เหมือนในรูปนะครับ อย่างนี้ก็ได้ครับสวยดีหรืออย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ ปิดไปได้แล้วนะครับเราก็จะได้ไม้ สำหรับที่จะติดกับโต๊ะแล้วนะครับก็เซฟไปนะครับ ใช้คำสั่งเซฟ ครับต่อไปเราจะสร้างตัว ตัวขารองรองเหล็กนะครับลูกยางนะครับแล้วก็ไปที่ คำสั่ง new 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 อ่าอยู่นี่ <laughs> ลืมไป โอเคครับผม จากนั้นไปที่ front plane เหมือนเดิมครับเลือก sketch แล้วก็ไปที่ rectangle นะครับ rectangle ตัวนี้สักสี่สิบนะครับขนาดเอาขนาดเท่าเหล็กกล่องเลยนะครับสี่สิบ enter สี่สิบ enter นะครับ ไป Smart Dimension นะครับ สี่สิบ โอเค สี่สิบ โอเคได้แล้วนะครับสี่สิบจากนั้นไปที่คำสั่ง extrude นะครับ extrude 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 สัก สี่สิบฐานสักสิบมิล สิบห้ามิลดีกว่านะครับ เทนไว้ก็ได้นะครับสิบห้า จะหนาไปไหมอ่าไม่เป็นไร โอเคไปก่อนนะครับ สิบห้ามิลนะครับจากนั้นเราฮะ ให้เรานะครับสร้าง แกนด้านในนะครับ โดยการใช้คำสั่ง offset ออกมาสี่มิลนะครับเพื่อที่จะสวมเข้าไปที่สวมกับไอตัว square square tube ได้นะครับ เข้าไปที่คำสั่งนะครับ คลิกที่นี่นะครับ หน้าแผ่นนี้แล้วก็ สเก็ตแล้วเลือกคำสั่ง offset นะครับ จะเห็นว่าขอบสีเหลืองนั้น offset มาด้านนอกนะครับเราสามารถ revert กลับเข้าไปด้านในได้นะครับคลิกคำสั่งนี้นะครับ เราใส่ความหนา สักสี่มิลนะครับ สี่มิลอ่าเรียบร้อยจากนั้นนะครับทำการ extrude นะครับ Extrude นะครับ สักประมาณ สามสิบ นะครับ สามสิบ อ่า สามห้า สามสิบ พอนะครับ สามสิบ Enter ครับ ตัวนี้นะครับ สามสิบ โอเค ก็ถือว่าโอเคนะครับ ทีนี้เราก็ข้างล่างเราก็จะทำเป็น fillet หน่อยนะครับ ให้มันสวยงามหน่อยนะครับ ตัวนี้เราเลือกสี่มุมเลยนะครับ fillet สัก อ่า เท่าไหร่ดี หนึ่งนะครับ fillet หนึ่ง หนึ่ง สอง สองก็ได้ ฟับ อ่า ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ เป็นลูกยาง อย่างอันนี้เราก็เป็นสี่เหลี่ยมไปนะครับ จากนั้นเราก็ใส่นะครับ ใส่วัตถุให้มันนะครับ เราเลือกเป็น rubber นะครับ ยาง เอาเป็นสีดำนะครับ ยาง ยางแบบ อ่า ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็เซฟไปนะครับ เซฟไปเลย ผมไม่อยากตั้งชื่อนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเอาทั้งสาม อ่า ทั้งสาม part นะครับ สาม part นะครับ ไม้ แล้วก็ ตัวโครงเหล็กนะครับ มาประกอบเข้าด้วยกัน ก็ไปที่คำสั่งนะครับ new นะครับ เลือก assembly โอเคนะครับ ตอนนี้เรามี part อยู่สาม part มาแล้วนะครับ ตอนนี้โครงมาแล้วนะครับ ทีนี้โครงเราเขียนด้าน front นะครับ เราสามารถทำให้มันเป็นแนวแนวตั้งได้ ก็ไปที่แกน x นะครับ หมุนปั๊บ อ่า เรียบร้อย เป็นแกนแกน x แล้ว เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราก็สามารถเอาเอาไม้นะครับ มาประกอบ เราก็ไปที่ insert component นะครับ insert มาก็บางทีเขาบอกว่าหลายท่านจะงงว่ามันหายไปไหนนะครับ ตัวนี้ เราได้ไม้มาแล้วเราก็หมุนเหมือนเดิมครับ x นะครับ ไม้ก็จะพลิกฝั่งให้เราครับหนึ่งตัว ต่อไปนะครับ insert component เหมือนเดิมนะครับ เลือก part ที่สี่นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นลูกยาง insert component อ่า อีกนะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ อ่า หงายแล้ว โอเค เรามีทั้งหมดสี่อัน สี่อัน ตัวนี้สี่อัน ตรงนี้นะครับเราก็ หมุนเหมือนเดิมครับหมุนให้มันได้ ขนาดของมันนะครับจากนั้นนะครับเราก็ทำการ assembly โดยใช้คำสั่งนะครับ คำสั่ง mate นะครับตรงนี้นะครับ ก็ได้นะครับหรือเลือกที่เพลนนี้แล้วมาใช้คำสั่งตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเมทไป ครับตอนนี้เลือก เพลนที่จะเอามาประกบกันนะครับผมเลือกเพลนนี้ ตอนนี้ไม้มันลงมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับระนาบมันได้แล้วนะครับแล้วก็โอเคไป จากนั้นนะครับ เราก็เอา นะระนาบนี้กับระนาบนี้นะครับเนี่ยครับระนาบนี้ กับระนาบตรงนี้นะครับ ชนกันนะครับก็โอเคไป ต่อไปนะครับให้เลือกที่นี่นะครับระนาบนี้ กับระนาบนี้ ก็โอเคไป จะเห็นว่าตอนนี้เราได้ใส่ไม้ไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ ต่อไปนะครับให้ใส่ลูกยางนะครับลูกยาง ลูกยางเราก็เหมือนเดิมนะครับคำสั่ง เมทเหมือนเดิมนะครับ ผมใช้ระนาบด้านนอกก็ได้นะครับเพราะนี้สี่สิบเหมือนกัน ชึบอ่าเรียบร้อยก็โอเคไปนะครับ ลากลงมาก่อนนะครับถ้ามองไม่เห็น ต่อไปเราใช้ระนาบ ระนาบนี้นะครับ นะครับระนาบนี้กับ ระนาบนี้เมทกันครับ ก็ยังเหลืออีก อันนี้โอเคไปก่อนนะครับ ฝั่งตรงนี้ได้แล้วเหลือฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เราก็คลิก ระนาบนี้กับระนาบนี้นะครับ แล้วก็โอเคไป ครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะได้ลูกยางมาไว้รองนะครับรองขาโต๊ะ ด้านข้างแล้วต่อไปเหมือนกันทำเหมือนกันเลยครับ คลิกนี่นะครับระนาบนี้กับระนาบนี้นะครับระนาบ นี้ก็โอเคไปนะครับ ระนาบนี้กับระนาบนี้นะครับโอเคไป ทีนี้เราดึงออกมาก่อนครับ เพื่อที่จะ เอาระนาบนี้กับระนาบนี้ โอเคไป ต่อไปนะครับ กดระนาบนี้ระนาบนี้ โอเคไป นี่ก็ดึงออกมาครับ ระดับนี้ ระดับนี้โอเค ต่อไปนะครับ เหลืออีกข้างหนึ่งนะครับอันนี้ เหมือนเดิม นะครับระนาบนี้กับระนาบนี้ ระนาบนี้โอเค อ่าหลุดหมดเลยอ๋ออยู่ ระดับนี้กับระดับนี้โอเคไป ระนาบนี้กับระนาบนี้โอ เคไป ดึงออกมาเลยครับ เลือกระนาบนี้นะครับ กับ ระนาบนี้ ก็โอเคไปนะครับ กด A นะครับ เป็น View Isometric นะครับ ครับ ทีนี้ นะครับต่อไปเราก็ทำการ ลบเส้นนี้นะครับปิดปิดเส้นนี้ไปนะครับ ปิดเส้น ปิดไปเลยครับตัวนี้ เรียบร้อยนะครับโต๊ะตัวนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเป็นพื้นฐานนะครับในการที่จะใช้คำสั่ง weldment นะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยไปนะครับ ทีนี้เราถ้าเกิดเราคิดว่ามันไม่แข็งแรงเราสามารถใส่กัสเซ็ตตรงนี้ได้นะครับแต่ผมในที่นี้ผมไม่ใส่นะครับมันดูไม่สวย ครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับหรือกดติดตามนะครับกดติดตามเลยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ คลิปนี้สำหรับผู้ที่กำลัง หัด SolidWorks นะครับเบื้องต้นนะครับก็เหมาะสำหรับ พนักงานนักศึกษานะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ